คือในวันนี้บอกง่ายๆเลยเราอ่ะจะไปลองขิงกับพยักหน่อยจะบอกเลยว่าซีของข้าศูนย์เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไหวบอกเอาดิเอาดิแรงรามอะคุณบอกให้เอาดิเอาดิที่หลันหวานที่หลันหวานวันศงของข้าศูนย์โอ้จัดหน้า,นานนชิวๆในเวรหัวเลย สวัสดีครับสวีดัตสวัสดีคุณผู้ชมที่เครารวะทุกทุกคนท,กทุกทุกท่านวันนี้เราอยู่กับผมอีกแล้วกับป๋าเฟรมแล้วก็สันขวัญยักษ์แล้วก็สีหกห้าศูนย์นะครับไม่ต้องพูดมากเ,เองไหมกับพี่หร <c oughs> ือเปล่าเองเฮ้ยเฮ้ยวันนั้นผมใส่กองใส่กองปิดยังไม่ทันทำควยเลยมาท้าผมเดี๋ยววันนี้ๆๆน <c oughs> เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวจะแดกให้หลับแต่ว่าสี่หกห้าศูนย์เราจะโดนเขาหรือเปล่าไม่รู้ <c oughs> โดนเหรอ เดี๋ยวมารองกันเลยทุกคนก็สําหรับในวันนี้นะครับผมเราก็จะไปขับ X Max เล่นกันนะน้องๆน,นะก็คือในวันนี้บอกง่ายๆเลยเราอะ่ะจะไปลองขิงกับพี่ยักษ์หน่อยเพราะวันนั้นพี่ยักษ์แบบว่า X Max Dark อะไรนะึกเกินเลยบอกว่าเออบอกว่ารดแรงรดแรงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเ,เดี๋ยวแป๊บนนะตามรถก่อนโอ้น้ำมันจะหมดด้วยสองล้านน่าจะพอทุกคนโอ้โหข้าูนย์เท่าโอเวอร์ด้วยปะทุกคน มาครับน้องๆก็ในวันนี้นะคือครั้งที่แล้ววันนั้นผมยังไล่ไม่จบเลยอบอกว่าแบบคือพี่แป้งเขาอยากลองของแต่วันนี้คือก็ไม่มีรถคันไหนไหวครับมะครับพี่แงค์ก็โดนแดกไปแล้วหนึ่งคนแต่แม่งรถแกขึ้นไหวมากไอเกมก็ยังไล่ไม่จบก็โดนผมแดกนะครับส่วนพี่ยักษ์เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะขับให้น้องๆดูเลยว่ารถในวันนี้มันจะแรงมากแค่ไหนแต่บอกเลยว่าซีของข้าศูนย์เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไหวเปล่าแต่วันนั้นบอกเลยว่านั่งสองก็ไหวกับพี่ฮู้ได้อะช้อนเข้าไปหนึ่งทีนี่งงเลยแต่บอกเลยคร ลองฟูมั้งเออชื่อฟูหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องลองนะก็เดี๋ยววันเนี้ยเราจะมาลองเลยว่าเราจะไหวหรือเปล่าแต่น้ำมันไม่ค่อยมีเติมก่อนหรือเปล่าดีมากวะเนี้ยเดี๋ยวไปถามกันก่อนเติมก่อนมันได้ป้องวะเติมน้ำมันปะเนี่ยน้ำมันหรือแค่นี้พอเหะพอเหรอโอเค พอก็ไปทุกคนมาเดี๋ยววันนี้ผมมีชีพเลยน้ำมันน้อยนิดปิดกันบอกว่าสุดโต่งลำโพงวัดเลยอ่ะน้องๆแต่ว่าคือบอกเลยว่า X Max ของผมนี่ตอนนี้ก็แบบว่าไล่ไล่แล้วนะครับผมแต่ว่ายังไล่ถือว่ายังไล่ไม่จบนะเพราะว่าตอนนี้รถผมเนี่ยถามว่า G ีมันอยู่ที่ไรจีตอนนี้วิ่งอยู่ที่ร้อยแแล้วนะครับผมแต่ว่าคือรถผมเนี่ยมันยังขึ้นเร็วไม่สู้พวกรถไอเกมกับรถพี่แบงนะรถพี่แบงกับเกมนี่แบบว่าสุดโต่งลำโพงวัดเลยอ่ะทุกคนเออเทาดิเอาดิ แรงลามขอบอกใครเอานี่เอานี่ลี่หวาน แต่ไม่เป็นไรทุกคนะบอกเลยว่าวันนี้เรามาเพิ่อค่าพิ雅แต่ว่าหกพันสูตรนี่น้องเขาอยากออกมาขี่ด้วยนะครับผมก็าเดี๋ยวเราจะไปรองกันตมว่ารถรถรถน้องมันน่าจะทำลูกมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าหกพัสูตรเนี่ยมันทำลูกมาหรือเปล่าแล้วทุกคนตแต่บอกเลยว่าเมื่อกี้แม่งข้ายแม่งมาว่ะทุกคนก็โอปิยาโอปิยาขายเลยครับทุกคนขายไปแล้วไปไหนเนี่ยหายไปแล้วอาะ น้องหรือทีนี้นะครับก็อย่างนี้บอกเลยหือเราก็จะมารอครับทีแปะให้น้องดูอีกครั้งกันก็บางคนถามว่าพี่พี่จะไปทิพย์อุบลกันหรือเปล่าพี่ก็ไม่ได้ไปกันนะผมบอกว่าตอนนั้นทิพย์อุบลอ่ะฝนแก่นวันวันที่จะไปนะฝนตกต้งใต่ช้าอ่ะพายุมันเข้าอ่ะตกแม่งใส่ช้าเย็นๆอ่ะคือจะออกไปก็ออกไม่ได้ทีนี้ก็จะไปทิพย์สระบุรีก็ไม่ได้ไปสระบุรีฝนก็ตกตกอยู่นั่นแรกก็เลยไม่ได้ไปแล้วครับน้องๆก็เลยสุดที่แล้วก็มาทำมังกี้กันไปสู้เพราะว่าอยู่ในสิ้นเดือนนี้อ่ะทกคนอีี้ังรร่ดูะบ พักกี๊ตอนนี้ผักเตมนอนได้แล้ว,วก็เดี๋ยวจะมาท,ทำคลิปให้ดูวันนี้หลังนะส่วนใครที่รอน้องแดงน้องแดงตอนนี้มันจะไม่มีเวลาทำเลยทุกคนตอนนี้เอาเวลาบอกว่าวันไหนจะไปออกคลิปเนี่ยก็ไล่กันไปก่อนเดี๋ยววัาทิตยไม่ได้จะมีทิปคาราบดีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยววันเนี้ยเรามาทางเอ็กแม็กซ์ซุ้มอะไรดีกว่านะผมเนี้ยเนี้เนี้เอาว่า ไอ้เพี่ยักษ์อ้าววันนั้นน่ะทุกคนไม่เชื่อใช่ไหมวันนั้นน่ะพี่ยักษ์อ่ะแกขับใช่ไหมแกขับผมอะไรขึ้นนะโยกแล้วอ้าวัตถุศักดิ์ไอ้โยกกอดไว้บอกเลยว่าแบบโอ้โหจะรีบย้อนไปไหนวันนั้นคือบอกเลยว่าถ้าวันนั้นพี่ยักษ์ไม่ยกน้ำผมได้เลยก็อย่างที่บอกเลยรถผมเนี่ยต้นแม่งม่ค่อยจะมีหรอกแต่ว่าฝ่ายแม่งมาวันนี้ก็เลยให้แบงค์ลองไล่ใหม่ดูนะใส่มุกใส่เม็ดอะไรดู เดี๋ยวเ,เดี๋ยวทีนี้เราไปเปิดตัวกันตรงทางเรียกกันเลยดีกว่าเพราะว่ากูโป้อาจจะมี GPS หรือไม่ผมไม่ไมแน่ใจนะครับผมก็เดี๋ยวลองดูเอาแล้วกันจะบอกเลยว่าถ้าสถมติว่าผมมิจงาโดปแล้วโด,ด,โด,ดน650ส,ส่วนเนี่ยบอกเลยว่านั่นแหละ200กว่าครับน C650 ได้อ0 0กว่าทุกคนตอนนี้เปิดฟ้าไปตรงทางเรียกอันรดีกว่านะครับน้องๆไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เราเราก็ถึงกับ C650 แล้วนะครับน้องๆโอ้โห C650 แม่งปิดชิวๆเลยว่ะทุกคนแม่งปิดชิวๆเลยอ่ะทุกคนก็เดี๋ยวเอาง่ายๆเลยคือเดี๋ยวตอนนี้เราจอดออกเลยแต่บอกเลยว่า้6 5 0น่าจะขึ้นไวนะครับทุกคนเฮ้ยในหอนให้ดูดิหอนดิเอ้ยก็เดี๋ยวไปเจอกันเอ้ย C650 นี่ไล่ข้างแล้วทำไรไหม สาวกระหัวชีตกระหัวชีต e15 เหรอโอ้ยเที่ยเมื่อกี้แมงแสงนั่งแสงผมสบายเลยอลเออไปยูเทิร์นสองอยูเทิร์นใช่ไหมอ่าเอาได้ <c oughs> อ๋อรถจะเยอะหรือเปลเา่าอ่ะอ่บอกเลยว่าวันญญาจะได้เห็นพี่ยางค์หอนอันนี้ไม่มียกนะตกลงคือสองยูเทิร์นก็สองอยูเทิร์นนะ <c oughs> อหอนไม่ได้เราจะไม่โดนแดกอ่ะเนาะเออ ผมบอกเลยนะวันนี้ผมโดนแดกนะผมจะลาหมาตายในโดนเจนหแดกแต่ซี5-0สุดก็ไม่แน่มาๆมาๆมเามามาอาอย่าง<อ>ไปไปแล้วไปแล้วครับทุกคนจวัสดีไปแล้วเป็นคันแดกอยู่ไหนไปแล้วเฮ้ยหัสูไปหัวเฮ้ยหัขึ้นแล้ววั<า>สีหวู้พึ้นหันขึ้นหมาดููด้องได้เที้ย ดูตร้องดิโอ้ข้าสูงมางไงอ่ะโอ้ข้าสูงเย็บต่ำมากูขึ้นไม่ได้อ่ะโอ้ข้าสูงเหรอยังไงอ่ะโอ้ข้าสูงแต่ยังไงก็ห้องตึ้งมากโอ้ข้าสูงมากไอ้เจ้าดูสิดูสิเดี๋ยวรู้อ้ข้าสูงจะรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้โอ้โหโอ้ข้าสูงไปไกลแล้วโอ้ข้าสูงไปไกลแล้วโอ้ข้าสูงไปไกลแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ข้าสูงไปไกลแล้ว โอ้ขาศนีร่งโอ้้านหนีเรื่งกูตามกูตามเอ também, nós, thin, gente, gente ้ตามไ่ได้เฮ้ยใคก่นยาไม่ได้วาเฮ้ยใครก่นยังไม่ได้วาโอ้ขาูนไม่หนีนรืองโก้โอ้ขาูนไหนีน้ืองโก้ออโนฮ่าฮ่าฮ่าว่าเฮ้ยเอ้ไปตเลยว่ะอีพี่สันขวานกู อะไรอกันควันยักษ์เฮ้ยควันยักษ์ไหนวะไอ้เฮีย <c oughs> อ้า <c oughs> ว่ากระจอดเลยเฮ้ยกระจกอกจริงปะอ,อะไรไปทำอะไรมาวะโอ้ยทำอะไรมาดูเขาพูดดูเขาพูดเฮ้ยแต่600แม่งคุ้นแรงเลยนั่งแม่งไปไป,ไปมาเลยเฮียพี่พแล้วรถพี่ยังไม่ไหวครับผมเหรอทำมาดิพี่ ไปเลยเอาเลยดีกว่าไป <c oughs> อนุญาตเลยอปกออไปเลอไปเลพักผ่อไปเลยพ่อไปเลยผมข้าูนหลอกด้กวยอีกเวทไปเลยไปไปไปผมข้ศาศนเอาแล้วจังหวะน,นี้ทิ้งสารจะมาเป็นช่องจังหวะน,นี้ผ่านไปที160่ร้อยหกสิบเมตรร็เอาไ่ใช้ผ่านไปที 160. ่ร้อยหกสิบที่ร้อยหกสิบตอนนี้ไปแล้ว แต่หัโข้อูนมันทิงกูไปแล้วหัว้อศูมันพิงกูไปแล้วอาระบบจังหวะนี้คันเก็บคัเก็บไอ้เฟมาแล้วไอ้เฟตามันจะติดตามันจะติดหัว้อศูนย์รอตาด้วอ้หกแม่งไปแล้วแล้วอะไรจังหวะนี้ตันขันยัดยู่ไหนตันขันยัดที่ไหนมองไปไม่เห็นมองไปไม่เห็นหันไปนีก็ไม่เจอโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้ไปดีไม่เจอแล้วทิ้เป็นช่วงทิ้งเป็น่วงเป็นอ ไปนะจ้าเอ็กแมนกชานไม่ไหวกับ250ทุกคนโอ้โหเป็นตุ้งรับไอ้เียบอกเลยว่าขบวนรถไฟ10เมตรโอ้บอกเลยถ้ารถไฟนี่ยาวกว่า800เมตรอะทุกคนโอ้โนโอ้น o no no โน no no ก no, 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 ็เลย2 5ไม่ไหวหรอ โอ้ค่าูนแม่งแรงที่หลายป่ะเฮียวิ่งสองร้อยแล้วนะพอดูโอ้คูอ่ะจะบอกเลยว่าพี่สังข์ฝันไม่ไหวอ่ะน,น้องเว่าตามไม่เป็นไม่ทันนะครับทุกคนบางคนบอกว่าผมโลแก่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าก็เขามัท้าผมเองะครับ